ก็มีซ้ำนั่นแหละ มือนึงก็คิดหาสิเอาเงินชาวบ้านเท่านั้นแหละ สิพาเขาเฮ็ดหยังว่าเขาสิได้เงินนั่นแหละ เนี่ย ก็เลยเหินห่างการปฏิบัติ นะ ไปกับพากันโยมไปวัดกับไปกับบ่ได้ยินบ่ได้ฟังแนวที่มันจะเลื่อนขึ้น นะ ก็เลยบ่รู้เลยว่าบาปคือหยังบุญคือหยังซ้ำ นะ บ่รู้เลย ก็ย้อนซุ่มเฮานี่แหล้ว นะในเมื่อพระยังบ่รู้โยมยังสิไปรู้เนาะ เฮาเป็นผู้อยู่ใกล้ชิดในการศึกษาสิ่งเหล่านี้อยู่ที่สุดแล้ว เฮายังบ่รู้เด้อไผมันสิไปฮู้โยมเขาก็มีแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดหน้าเนาะ นะเฮ็ดการเฮ็ดงานเขา เขาบ่ได้มาศึกษาบ่มีเวลามาศึกษาสิ่งเหล่านี้คือจังซุ่มเฮาเด้ ซุ่มเฮาเป็นพระเฮาศึกษาสิ่งเหล่านี้เด้ พอศึกษาฮู้แล้วเฮาถึงได้บอกเขาได้ นะบ่ว่าสิเป็นทั้งข้างนอกทั้งใน นะ ภายนอกก็ศึกษาภายในก็ศึกษา แม้แต่ เก็บศพจังซี่ เก็บกระดูก บ่แม่นเก็บศพ เก็บกระดูก เขาเอิ้นหยังก็คือเก็บกระดูกบ้านเฮาไหม ปั้นหุ่นนี่เนาะ มีลากขี้เถ้ามาขี้เถ้ามาปั้นเป็นรูปคนไหม
บังสุกุลเป็นบังสุกุล
บางสกุลเป็นบางสกุลตายนะ ครู่จันตะวัน เพิ่นพาผมไปเก็บกระดูกเมซี่ย่ายเพิ่น ผมก็ไป อันนี้เว้าถึงสมัยผมท่านได้บวชพุ่นดอก ผมก็ไป เพิ่นชวนไปเก็บกระดูกป้าชาย ไปเก็บกระดูก ยายชี่เพิ่นว่า ครับเขาก็ขับรถพาไป ไปกัน3 คนมีอาจารย์ตะวัน มีผมแล้วก็มีครูบานัท3 คน ครูบานัทกับท่านได้บวชนะ พอฮอดมองเก็บกระดูกก็ ไปแจ้งเจ้าอาวาสบอกเพิ่น ว่าผมมาเก็บกระดูกแล้ว แจ้งแล้วเขาบอกแจ้งแล้วเขา ถอดเสื้อดึงร่างกระดูกออกมาเลย กะว่าสิมาเก็บข้าวเดียวแล้วนี้เลยนะ บ่ได้บ่ได้บ่ได้ว่า เหตุจังซี่ผู้ตายนี่บ่ได้เกิดครบ32 นะต้องบังสกุลก่อน เอาละจากที่เก็บข้าวเดียวกลายเป็นเก็บอยู่เครื่องมือไปเลย นะต้องเอาขี้เถ้ามาปั้นเป็นหุ่นเป็นหัวเป็นแขนเป็นขาเอาเหรียญมาวาง นะ เอาเหรียญมาวาง32เหรียญ ตามตำแหน่ง นะพรมดอกไม้หดน้ำ พรมน้ำมนต์อย่างก็ว่ากันไปละแล้วแต่เฮ็ด นะก็สวดเอาพระมาสวดได้ปะเนี่ย เป็นจังซี่บ่ เป็นจังซี่บ่
ครับผม
นะ ผมก็นึกว่าเป็นตะบันน้องแซงสอย อันนี้ผมบอกในสิ่งที่ผมเห็นเนี่ยผมบ่ได้เว้าโดยจินตนาการขึ้นมาคือเหตุการณ์จริงๆเลย ที่เกิดกับประสบการณ์ผมเอง เพิ่นว่า คันบ่เฮ็ดจังซั่นนี่ผู้ตายนี่สิบ่ได้เกิดครบ32ผมก็เลยว่าเอ๊ะมัน คือสิได้เกิดครบอาการ32ก็เฉพาะคนอีสานนี่แหละวะเฮาว่า เพราะว่าฝรั่งก็บ่ได้เฮ็ด คนภาค กลางอาจสิบ่มีหรอกมั้งจังซี่ นั่นเห็นบ่ มันเป็นความเชื่อเห็นบ่ ว่าได้เกี่ยวกับศาสนาเลย เฮาก็ย้านแต่บ่ได้เด้ย้านแต่บ่ได้บุญ นะผู้ที่บ่เคยได้ยินบ่เคยได้ฟังบ่เคยได้ศึกษาก็ย้าน นะ ว่าคันบ่เฮ็ดตามเพิ่น ผู้ตายก็สิบ่ได้บุญบ่ได้หยังไปซั่น นะ ความย้านเฮ็ดให้คนโง่ นะความย้านนั่นน่ะ เฮ็ดให้คนโง่ นะ ขาดการพิจารณามึง ว่าสิ่งที่เราเฮ็ดนี่มันเป็นมันเพื่อหยังกันแน่ นะ นั่นบ่แม่นศาสนาเลย เป็นความเชื่อเฉพาะกลุ่มเท่านั้นเอง สังเกตเมืองแม่ว่าคือกันเด้แต่ละภาค ภาคเหนือก็อีกแบบนึงภาคกลางก็อีกแบบนึง ภาคใต้ก็อีกแบบนึงภาคอีสานก็อีกแบบนึง บ่ได้เป็นเอกเลยบ่ได้เป็นสิ่งเดียวกันเลย เฮ็ดไปตามกลุ่มที่เชื่อเท่านั้นเอง สิ่งเหล่านี้ ผมว่ามันควรสิเบิดไป จากเมืองไทยเฮา มันควรที่สิเบิด นะเริ่มจากซุ่มเฮานี่ละ เห็นบ่งานศพ เฮ็ดจังไดซุ่มพระเฮา พระตายง่ายบ่ นั่นคือวิถีพระป่าเขาเฮ็ดกัน ผมไปพ้อวัดหนึ่ง พระตายอยู่กุฏิ มีคนมาแจ้ง หลวงปู่บอกว่าสันเขาแล้วเขาไปเอามาเผาผมว่า โอ้ยง่ายขนาด พระก็นั่งสันเขาได้ป่ะเนี่ย สันเขาแล้วเขาไปเอามาไปเมือง บ่ได้ตาเหลือกตาล้านไปเด้ มันตายไปแล้วเฮ็ดจังได๋สิ เหตุการณ์หนึ่งที่เกิดอยู่ในวัดเฮานี่ ที่มีพระเพิ่นมรณภาพไปนะ ยุคกุด กูบ่เป่านั่นละ <laughs> นอนตายอิงล่างนี่นั่นแหละเป่าเอ้ย <laughs> เศร้ามากมีพระมาแจ้งว่า พระองค์นั้นเพิ่นมรณภาพแล้วท่าน หลวงตาก็นั่งฟัง รับทราบ พอรับทราบแล้วเพิ่นก็บอกไปเอาโทรเอิ้น ตำรวจมาเมือง ตามกฎหมายกระบวนกฎหมายไป เฮ็ดไปตามกฎหมายไป ติดต่อญาติเขาเมืองญาติเขาว่าจังได ญาติเขาอนุญาตแล้วให้จัดการงานศพพี่ได้จัดเห็นบ่ เพราะการจัดงานศพวัดเฮามันง่าย ซุมเฮาก็แค่ไปประชุมกัน นะ ประชุมกันเพื่อหยัง เพื่อเมืองความจริง บ่ต้องมายุ่งยากส่วนนั่นส่วนนี่ บ่ต้องไปซักผ้าบางสกุลบางสกุล บ่ต้องเลย มาร่วมกันโฮมกันเมืองเอ้าได้เวลาแล้วก็เผากันบ่ายสามก็เผา นะ เต็มที่ก็แค่เอาดอกไม้จันทร์ไปว่าง เป็นหยังคือเอาดอกไม้จันทร์ไปว่าง ก็เพื่อให้มันเห็นศพใกล้ๆ เห็นบ่ บ่ได้ไปว่างเป็นพิธีอย่างไรเด้ เพื่อให้มันเข้าไปใกล้ศพที่สุดให้มันเห็นศพ เห็นผู้ตายนั่น นะ เพื่อให้มันเห็นเจ้าของว่าเฮาสิเป็นจังซั่นคือกัน นี่คือเจตนาในการว่างดอกไม้จันทร์ ที่ยังคงมีอยู่ที่ผมบ่เอาออก เพราะผมเห็นว่ามันเป็นประโยชน์ ใจผมนี่อยากงัดโลงทิ้งคุณ เอาโลงมาบังไว้เห็นยัง งัดออกไปเลยให้มันเหลือแต่ศพนอนอ้างล่างนั่นนะ เอามันเห็นกับตาไปเลย เพราะนั่นแหละคือสิ่งที่เป็นประโยชน์มากสำหรับนักปฏิบัติภาวนามันหาปลาซาไม่ได้แล้วสมัยนี้ สมัยก่อนเพิ่นหาปลาซาเด้ นะหาเห็นหยังเพิ่นไปหาปลาซาหยังก็เพื่อเมืองศพตรงนี้แหละ ที่เขาไปทิ้งไว้ปลาซาน่ะนะ แต่ซุ่มเฮามันหาบ่พอแล้วเดี๋ยวนี้ นะ ที่ให้พระไป ชักบังสกุลก็เพื่อเห็นสิ่งนี้แหละ แต่ว่าเพิ่นเอาโลงปิดไว้เบิด ก็เลยบ่ได้เห็นซ้ำ